สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Dregon Quest ภาค สอง เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค สอง ตอน สาม ราชันดับแค้น จอมปีศาจชิโด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Dregon Quest ภาค สอง เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค สอง ตอน สาม ราชันดับแค้น จอมปีศาจชิโด นี่เป็นเกมของเครื่องซูเปอร์ แต่ผมได้เอามาลงในมือถือและถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Takoda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ มาลองมาต่อกันเลย เราขึ้นเรือแล้วจะไปทางไหนต่อ คือถ้าลงเรือมาเนี่ย เราจะเข้าที่นี่ก็ได้ แต่ผมอยากจะเก็บพวกกุญแจให้หมดเลยสามดอกเนี่ยนะ ไอ้เกาะเนี้ยเดี๋ยวปล่อยมันไปก่อน เนี่ย มันเข้าไปอ่ะ มันจะเป็น อ่า เมืองแรกนะ เมือง อ่า อะไรอ่ะ ไอ้จำไม่ได้แก เมืองมันเป็นเมืองแรกที่พระเอกเกิดอ่ะ ที่ตอนเราเดินเดินอยู่คนเดียวอ่ะ เออ พอจะรู้ แล้วต่อไปเราจะไปด้านซ้ายสุดนะครับ ไม่ใช่ซ้ายสุดดิ อ่า จะบอกไง ไปด้านซ้ายแล้วกัน เออ ขอกด อ่า เร่งสปีดนะครับ เนี่ยเราขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเรื่อยๆ เขาจะเจอกับ กับ อ่า ไอเกาะที่มีใบไม้ชุบชีวิตนะ เราสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะ นี่ ที่นี้นะ เกาะ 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 เวลาเราเดินไปตรงต้นไม้ใช่ไหม ถ้าตัวเราตรงนั้นเนี่ย ปุ๊บ เรากดนี้นะ กดสำรวจนะครับ มันจะให้เป็นใบไม้มา เห็นป่ะ ชื่อมันน่าจะเป็นชื่อตัวตัวนี้ตัวข้างหน้าเนี่ย ใช่ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย ชื่อเนี้ย ชื่อเนี้ย อันนี้นะครับ ใช้ได้การชุบเพื่อน การ เพื่อนโดน อ่า โดนนอนหลับแล้ววางยาสลบอะไรประมาณนี้ มันมีต้องใช้นะครับ มันเก็บไว้ เก็บไว้ แล้วเราก็ไปต่อ เราจะไปต่อเกาะข้างๆนะ เราจะไปข้างบนก็ได้ ไปข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปนิดหนึ่ง ถ้าอ่านในหนังสืออ่ะ คือ เขาเขียนมาแบบ แล้วเวลาเราอ่านไม่เข้าใจไง แล้วอ่าเราก็ต้องเปิด หาแผนที่นะ ต้องเล่นคู่ไปด้วยนะ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองอ่าไปเซิร์ชหาใน Google พิมพ์ว่า Dregon Quest ภาคสองอ่าถ้าเป็นเพอ่า เครื่องฟันมี่ก็อะไรนะ เอ็น อี เอส แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องซูเปอร์ก็ S N E S นี่เห็นว่า เราจะมาที่นี่นะ เพราะว่าที่นี่ มันจะ เป็น ถ้าเราต้องไข ประตูเข้าไปถึงจะเป็นเมืองอีกทีนะ เขาจะมีคนยืนเฝ้าอยู่ข้างนอก และแถวเนี้ย มอนก็โหดขึ้นนะครับ มอนก็โหดขึ้น แต่เพลินตัวผมแบบ เราก็เวลมาเรื่อยๆ นี่เราใช้กุญแจ ทองนะ กุญแจทอง นี่ เห็นป่ะ ผมถึงบอกไงว่าผมจะไม่ใช้อ่าอ่า ไอ้ปุ่ม X อ่ะ เพราะว่าถ้าเรา เล่นแล้วจะได้รู้ไง ไม่ว่าคุณเปิดคลิปไหนมา อย่างน้อยอ่ะ ผมก็พูดให้รู้ไง มันจะได้เข้าใจนะ แล้วต่อมาเราก็เข้าร้านนี้นะ ร้านนี้จะเป็นร้านที่ขาย กุญแจนะ กุญแจมันไม่มีชื่อนะครับ เราต้องซื้อ ขายกี่บาทก็ไม่รู้ นี่เราก็ไว้ตัวสุดท้ายนะครับ อ่า คนแรก กุญแจทอง กุญแจเงิน นี่กุญแจเงินนะ มัน มันต่างกันนิดนึงนะ มันมีขีดขีด ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้มี ต่อไปก็คนนี้ อ่า อันที่สาม ให้คนถือ โอเค นี่ มันจะชื่อมันเลขสามอ่ะ ขอขายของด้วย ไม่รู้เก็บไปทำไมเนี่ย ขายดีไหม เถขายไปเถอะไม่รู้อ่ะ อืม มันขายอ่ะ อ่า ไอ้กุญแจเนี่ย ที่ห้องขังเนี่ย มันขายดอกละสองพันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเมื่อกี้เนี้ย เราก็ไม่สนหรอก โอเค ขายเลย อันนี้ได้พันเก้าเลยนะ เป็นแหวนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ขายเราขายไป ไม่รู้อ่ะ แต่เราก็มาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นที่ขังคุก อ่ะ คุยสักหน่อย คุยสักหน่อย คือปกติผมเล่นอ่ะ ผมมาปุ๊บก็ กดเข้าไปเลย นี่เรา กุญแจทอง แล้วก็ ไปเปิดประตูด้านซ้าย ตอนนี้เรามีกุญแจแล้ว นี่ เราอยากเปิดประตูนี้ เราต้องเลือกเลขสาม เยี่ย เข้าไปคุยนะครับ แล้วก็ไขห้องข้างๆนะ ด้านขวา ตื้อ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  คนที่สามถือกุญแจ กุญแจห้องขังนะครับ ภาคนี้ตั้งแต่ภาคนี้ไปมันมีสามกุญแจอยู่สามอันเนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่าภาคสาม จะมีถือไหมอะไรไหม นี่แล้วเข้ามา เราจะเจอกับนักโทษคุยกับเขาแล้วเขาจะ บอกเรื่องราวว่าให้เรารวบรวมอ่า ไอ ไอตากิวอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่ตากิวแต่ผมเรียกตากิวเพราะมัน สะสม รูปที่เราอ่า ไป จัดการมอนแต่ละที่ได้นะ ให้ไลน์มา ไม่รู้เก็บไว้ มันให้อะไรสักอย่างมา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกทีเผื่อเวลา ผมเล่นนานๆเนี่ยผมจะลืมไง แล้วไอ้ใบอ่ะ ว่าที่เป็นใบไม้เก็บได้เรื่อยๆนะถ้าสมมติใช้ไปแล้วเรามาเก็บใบได้นะไอ้ ใบไม้เนี่ยไอ้แล่นเรือที่แล่นมา ที่ผมบอกอ่ะ โอเค นอนก่อน จูดจูนจูดจูนอ่านี่กุญแจเงินอยากใช้ นี่ใช้ดูเลย เห็นป่ะ แล้วถามว่า เมืองต่างๆเนี่ยที่แล่นเรือมา มันดีไหมไม่ดีนะ เพราะว่าเมืองที่เราได้กุญแจทอง มันจะไม่มีอ่าแก้พิษไง เออหรือว่าเพื่อนเราตายอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ไม่ ไม่มีนะ อย่างที่เมืองเนี้ยมีไหม มีมีโบสถ์มีโบสถ์แต่ไม่รู้ว่า จะแก้ผิดได้ไหม เราก็จบแค่นี้แหละ เอาเอาแค่อ่า กุญแจเรื่องกุญแจก่อนเนี่ย เพราะว่ากุญแจเนี่ย เราจะต้อง ไป คุยกับเขาว่ามันจะมีอ่า quest ขึ้นมาอีกห้า quest เนี่ยถ้าเรากดดูตรงเนี้ย มันจะมี รูปภาพดวงจันทร์รูปภาพดวงอาทิตย์นะก็เดี๋ยว ค่อย มา เล่นให้ดูแล้วกัน เออ แล้วถ้าเราอยากจะ เล่นและอยากจะไปกลับอ่ะก็กลับทางเดิมครับ คือผมอะก็ไม่เก่งหรอก แต่ว่าเราเล่นมานานนิดนึงไง คือ มันไม่สามารถกดอะไรให้ดูแผนที่ได้ไง มันลำบากเกมนี้ ในช่วงยุคนั้นนะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน